สัญญาณอันตราย ปลวกกำลังจะขึ้นบ้านผม โอ้โห จะทำยังไงดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ปลวกถ้าขึ้นบ้านใครแล้ว ไม่มีผลดีสักอย่างครับ มีแต่พังกับพัง ผมมีวิธีที่จะไล่ปลวกให้กับทุกท่านได้ศึกษาและเรียนรู้ไปด้วยกันในวันนี้ จะมีวิธีการอย่างไรนั้นไปชมด้วยกันเลยครับ บ้านผมกำลังจะโดนยึดครับ นี่เป็นเสาบ้านนะครับ ดูครับ ปลวกขึ้น โอ้โห ดูครับ นี่เลย นี่ครับดูครับ ตัวปลวกครับ กำลังจะขึ้นเสาบ้านผม อันนี้เป็นเสาครัวนะครับ เนี่ยมันขึ้นข้างบน ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไม้ครับ ดูครับ กำลังจะขึ้นเลย แบบนี้เป็นสัญญาณอันตรายครับ ผมก็เลยจะกำจัดเขาด้วยสิ่งนี้ครับ นี่คือน้ำครับ น้ำเนี่ยก็จะประมาณลิตรครึ่งนะครับ แล้วก็ผมมีเกลือครับ ถ้วยเต็มๆแบบนี้ครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ทำให้เกลือละลายในน้ำนี้นะครับ นี่นะครับ ผมละลายเกลือเรียบร้อยในน้ำเนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ผมก็ใช้น้ำอันนี้ครับ ใช้น้ำเกลือเนี่ยนะครับ เอาไปราดเลย บริเวณรอบๆของเสานี้นะครับ ราดเลยครับ บริเวณรอบๆนะครับ ราดเลย ง่ายๆแบบนี้ สาเหตุที่ผมทำแบบนี้ผมขออนุญาตอธิบายให้ท่านฟังนะครับ เนี่ยครับ พวกนี้เป็นดินนะครับ นี่เป็นดินที่ปลวกมันเอามานะครับ เป็นดินบริเวณนี้แหละครับ ดินบริเวณนี้ที่ปลวกเอามานะครับ มันจะสร้างเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นรังแบบนี้ครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวของเขาเนี่ยโดนแดดเนี่ยนะครับ เวลาเขาเดิน เวลาเขาจะไปที่ไหนครับ เขาจะไม่ให้ตัวของเขาโดนแดดครับ เห็นไหมครับ จะวิ่งหลบเลยนะครับ เขาจะเอามาสร้าง เมื่อเราเทน้ำที่เป็นน้ำเกลือลงไปตรงนี้นะครับ จะทำให้ดินตรงนี้เค็มครับ เมื่อดินตรงนี้เค็ม เขาก็จะไม่คาบเอาดินตรงนี้นะครับ เอามาสร้างตรงนี้ครับ นี่ครับเขาจะไม่สร้าง ไม่เอาดินมาเลยนะครับ เมื่อรู้ว่าที่นี่ดินเค็มครับ เขาจะหนีไป อันนี้ไม่ใช่เป็นการฆ่านะครับ เป็นการขับไล่เขาให้หนีไปครับ เนี่ยครับ บางท่านอาจจะบอกว่าถ้าสมมติเรามีแบบนี้ 10 เสา เราก็ต้องทำแบบนี้ 10 เสาสิ เพราะว่ามันก็จะหนีไปที่เสาอื่น เราทำแบบนี้ 10 เสา 20 เสา มันก็โอ้โหลำบากเลย พี่ๆครับ 10 เสาก็เกลือก็แค่ 10 ถ้วยนะครับ กับเราต้องเสียบ้าน พี่ๆจะเลือกอันไหนครับ เลือกที่จะเสียบ้าน หรือว่าเสียเกลือ 10 ถ้วย นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับการขับไล่ปลวกออกจากบ้านนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิธีนี้เป็นเพียงวิธีการไล่ปลวกเท่านั้นเอง ไม่ใช่วิธีการกำจัดปลวกแบบถาวร เพราะว่าปลวกที่มันมาทำลายบ้านของเราเนี่ยมันอยู่ใต้ดินครับ ลึกๆลงไปใต้ดินเราไม่สามารถที่จะใช้เกลือโรยลงไปได้ครับ วิธีที่ผมทำนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเท่านั้นเอง ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของปลวกควรปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของปลวกครับ บริษัท SPT กำจัดปลวก101สามารถให้คำปรึกษาท่านได้ครับ ท่านสามารถที่จะปรึกษาได้แบบฟรีๆเลย โทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ 062 197 3732 062 197 3732 ปรึกษาได้ฟรีๆเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ